ไป
ไม่หยุดไปเลย
ถ้าเกิดว่าครั้งหน้าถ้าเกิดว่าน้าไปอ่ะน้าจะชวนข้าวหอมไปด้วยนะโอเคไหม แล้วบีบีจะดื้อไหมเนี่ย โอ้ไม่ร้องไม่ร้องโอ้ เดี๋ยวครั้งหน้าถ้าไปเที่ยวนะจะชวนข้าวหอมไปด้วยนะ โอ้ไม่ร้องนะ
ไม่ชวนไปด้วยอ่ะ
โอ้ ก็บีบีอยู่บ้านหรือเปล่า
ไม่มีหนูบ้านนะ
แล้วนะชวนแล้วหนูไม่ไปหรือเปล่า
โมเราไม่ชวนบีบีไปอ่ะ
เออบีบีเบื่อดื้อกลัวว่าข้าวหอมจะดื้ออะ แล้วข้าวหอมจะดื้อไหมอ่ะถ้า
ไม่ดื้ออ่ะจะบีบีใหญ่กันอ่ะ
ข้าวหอมดื้อล่ะ
ไม่ดื้ออ่ะ
โอเคถ้าข้าวหอมดื้อให้ท้าทำยังไง
นี่ลูกไม้อ่ะ
ฮะ
นี่ลูกไม้อ่ะ
ให้ซื้อลูกใหม่เลยเหรอ อ๋อแล้วข้าวหอมจะเอาไปไว้ไหนอ่ะถ้าซื้อลูกใหม่อ่ะ
เอาไว้ไว้เป็นปิดไฟ
เอาไปไว้ไหนนะ เอ้ยเอ้ยไปไหนไปไหน อ๋อเจ๊ มันบอกว่า ถ้ามันดื้ออะ เอาไว้บ้านเหรอ
ใช่
อ้าวแบบนี้แล้วลูกใหม่มาแล้วให้ลูกใหม่อยู่ไหนอ่ะ มานี่มาก่อนมาโอ้ โอ้มากอดกอดกอดโอ้น่ารัก โอ้ไม่ร้องไม่ร้องเดี๋ยวครั้งหน้านะถ้าเกิดว่านะไปเที่ยววัดนะจะชวนข้าวหอมไปด้วยนะดีไหมอยุธยาไปไหม
ไม่เอาหยุดมาเอาไม่ได้
ไปเที่ยวทะเลไปไหม ไปเปล่า
วันนี้ไม่ชวนบีบีไปอะไรไม่ได้อ่ะ
แล้ว ถ้าบีบีอ่ะ ถ้าบีบีไปแล้วบีบีจะคิดถึงแม่หรือเปล่า ฮะ ก็นะกลัวว่าถ้าเกิดว่าน้าชวนข้าวหอมแล้วข้าวหอมจะคิดถึงแม่ไงก็เลยไม่ชวน
ไม่ชวนบีบีไปอ่ะ
อ้าวแล้วถ้าน้าชวนแล้วบีบีไม่ได้ไปกับแม่แล้วบีบีจะเสียใจไหมล่ะ
มานี่มา
ไม่ชวนบีบีไปเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราก็ไปกันสองคนแม่ลูกได้ไหม
ไม่
ไม่ต้องไปกับเขาหรอกเขาไม่อยากให้เราไปด้วยเราก็ไม่ไป
อ่ะ
เสียใจเหรอ
ยายชวนบีบีไปเลย
อะไรตัวเองก็ไปด้วยไม่ใช่เหรอ